สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ค่ะ วันนี้ปุ๊กก็พามาทุ่งนายามเย็นนะคะ วันนี้ครูเกิลมากลับไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็เลยไม่มีเพื่อนเลยนะคะ ค่ะ ก็มาดูข้าวนะคะ ว่าข้าวงอกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันที่หว่านข้าววันที่สิบสี่ธันวานะคะ มันหนาวมากนะคะ ค่ะ นี่นะคะ งอกเป็นไอ้นี่ค่ะ บางเม็ดก็ไม่งอก บางเม็ดก็งอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆหรือว่าสองอาทิตย์นะคะ ทุ่งนาก็จะเขียวขจีไปด้วยข้าวนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เอาน้ำใส่นานะคะ แล้วก็เลี้ยงต้นข้าวนะคะ มันก็จะเขียวขจีหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็งอกเยอะนะคะ นี่นะคะ งอก งอกเยอะมากนะจ๊ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดูตรงที่ปุ๊กหว่านไว้ ไม่ได้ใช้เครื่องนะคะว่ามันงอกเยอะไหมนะคะ แสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปดูตรงนู้นนะคะ วันนี้อากาศก็เย็นๆนะคะ ไม่ได้หนาวนะคะ ไม่ค่อยหนาวเหมือนวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม หนาวอยู่นะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยหนาวแล้วจ้ะ อืม ตรงที่หว่านไว้ตรงนี้ก็เขียวดีตอนนี้ก็จะเป็นทุ่งโล่งหมดเลยนะคะ เอาดงปือออกนะคะ โล่งหมดเลย ตรงนี้ก็เขียวนะคะ แต่ว่ามันยังต้นอ่อนอยู่ ก็เลยยังมองไม่ค่อยเห็นนะคะ สองอาทิตย์กำลังสวยค่ะ ตรงนี้ดูซิว่าปีนี้จะได้ซ่อมไหมเอ่ย ปีที่แล้วซ่อมนะคะ สวยมากเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ แตกต่างกันนะคะ กับมีน้ำกับไม่มีน้ำนะคะ นี่นะจ๊ะ แถวนี้มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ย้อนแสงนะคะ ดูพระอาทิตย์ดีกว่า พระอาทิตย์กำลังสวย กำลังจะตกดินนะคะ พอข้าวยาวแล้วนกก็ไม่ ไม่ลงข้าวแล้วนะคะ อืม ปูลอยน้ำ ปูลอยน้ำเล่นนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ ดำๆ ปูไม่ได้ตายแต่ปูเขาลอยน้ำเล่น อุ๊ย ปลาหรืองู ปลาหรืองู ดูก่อน อะไรเอ่ย อันนี้ก็ต้องเผาหญ้านะคะ หญ้ามันรกนะคะ ปูลอยน้ำเล่น ในนี้ก็มีปลานะคะ เนี่ย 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 มีปลา มีปูอยู่ในรูนะคะนะ ปูอยู่ในรูด้วยนะคะ อยู่ในรู หลายรูเลย อุ้ยปลาไปนู่นแล้ว ที่วัดติดไฟมีงานอะไร อ๋อ สวดมนต์ข้ามปี นะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ให้มาดู พามาดูไม่ใช่ให้มาดูค่ะ พามาดูนะคะ ข้าวกำลังจะได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็ยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่นะคะ ต้องรอประมาณสักสองอาทิตย์นะคะ ข้าวก็จะเขียวขจีนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวปุ๊กค่อยมาถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ดูใหม่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างปีนี้นะคะ งวดนี้นะคะ ข้าว พอเจออากาศหนาวไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ ว่าข้าวจะดีหรือเปล่า นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุ่งนา อากาศดี ไม่หนาวเท่าไหร่ กำลังเนี้ยกำลังดีค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวอีก หนึ่งอาทิตย์ค่อยมาดูใหม่นะคะ ว่าข้าวขึ้นเขียวไหมคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า